สวัสดีครับ ผม Krirk-kun และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม World of Tanks กันอีกเช่นเคยนะครับ พอได้ยินชื่อเกมนี้เข้าเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะถามนะครับว่า ผมเนี่ยเล่น World of Tanks เนี่ยไม่เบื่อบ้างเหรอ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ World of Tanks เนี่ยเป็นเกมที่ผมเนี่ยติดที่สุดเลยนะครับผม เป็นเกมเกี่ยวกับรถถังนะคือจริงๆผมก็เป็นคนคลั่งรถถังอยู่ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรือรบรถถังผมก็คลั่งหมดแหละที่เป็นอาวุธสงครามนะ โอเคครับ หลังจากที่ได้เล่นมาหลายครั้งแล้วเนี่ย ผมเล่นคนเดียวใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ไม่ได้เล่นคนเดียวครับผม ซึ่งผมนะครับมีน้องคนหนึ่งที่เล่น World of Tanks กับผมด้วยนะ เขาเป็นใครนั้นไปดูกันเลยครับผม โอเค เข้าสู่หนามวดรถถัง วันนี้ก็อยู่กับผม Krirk-kun นะครับ <laughs> นี่คือภาษาเหนือเนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กันใน World of Tanks นะครับผม และผมก็มีเพื่อนที่จะมาเล่นรถถังด้วย โชว์รถถังหน่อยสิ โอ้โห โคตรตรงเลย <laughs> เฉียชิวเจ็ดนะ เอ้ย ไม่ใช่เฉียชิวเจ็ดดิ เฉียชิวเฉียชิวหนึ่งนะ ของผมก็จะเป็น Leopard นะ รถถังเบาสายป่วน
สเลดติดคอว่ะ
นะ เอาเถอะสเลติคอนทั้งคู่แหละ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาออกรบเลยดีกว่า Leopard นี่ถือว่าเป็นรถถังเบาที่วิ่งเร็วที่สุด แล้วก็บังคับยากที่สุด
แล้วอันนี้เกี่ยวเหรอ
ไม่มีเกี่ยวดี <laughs> มันเกี่ยวตรงไหนวะ อืม โอ้โห อยู่กันไกลเหลือเกิน
ไปละตั้งคนตั้งไป
ต่างคนต่างไป <laughs> ไม่ต้องงั้นเอาเป็นว่าไม่ต้องตามนะ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงฝ่ายด้วยกันเองเนี่ย รถถังเบารถถังกลางก็อยู่โซนนั้น รถถังหนักก็อยู่โซนนั้น
เจาะเกาะเรือไว้สมุด
รถถังเบาก็ไม่ค่อย อุ้ย Leopard ว่ะ
โจโจโจ
Leopard Leopard เราก็ Leopard เหมือนกัน
T T A หนึ่ง T A หนึ่ง
ทีหนึ่งทีหนึ่ง heavy
T หนึ่ง Heavy นั่นแหละหนูหนูพอสู้ได้ไหม
เกาะหนาจัดมาก เกาะด้านเกาะด้านหน้ามันก็หนานะ
แล้วหนูสู้ได้ปะ
เลขคันนู้นอะไรอะทีทีสองห้าเหรอ โอ้โหยทำไมมันรู้ทันวะ
หนูสู้หนูสู้ได้ไหมคะ
ตอนนี้รู้สึกว่ายัง
เอ ซี อะไรอ่ะ เอซี
เดี๋ยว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 โอ้โห ทำไมพวกมันรู้ทันวะ
ออกมาดีแน่จริง
เฮ้ย KV สองมัจจุราชวะ
แน่จริงออกมาดี
เฮ้ย KV สอง KV สองมัจจุราช KV สองมัจจุราช เวรละ
เออแน่จริงออกมาดีโอ้
ไม่นะ KV สองมัจจุราชจะมายิงเราแล้ว รีบไปก่อนรีบไปก่อน
วิ่งดีรอตัดหรือไม่หรอ
เน็ตช้า เน็ตมันรอให้เราตัดริบบิ้นเนี่ย ตัดริบบิ้นรถในรถถัง Leopard เจอแล้วไอ้พวกนี้แม่งรู้ทัน
เพื่อน ผมพอสู้ได้ไหมเนี่ย
มีใครอยู่แถวนี้ไหม
ลาลาลา
อีพวกรถถังยาพิฆาตนั่นแหละ
ลาลาลา สวัสดีครับเทียหนึ่งเฮเว่
เออ
เฮเว่
เฮ้ยทำไมมันยิงได้ทำไมมันโดนตะติงตะขาบวะ
เฮฟวี่นายมาทำอะไรแถวนี้ ฮ่าฮ่า แกยิงตีนะครับฉัน
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
อย่ามาลองทางดูคุ้นคุ้น
เดี๋ยวมีรถถังช่วยนี่ โอเค ปืนเสียหาย
เออช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทีหนึ่งเฮฟวี่ใช่ไหม
แค่
อ่ะ
เอา
ไม่เป็นไร
ฮ่าฮ่ามันยิงเข้าเกาะหนูฮ่าฮ่า
เกราะบาง leopard บอกเลยเกราะบางมาก
เฮ้ยหนูต้องปกป้องเพื่อนล่ะ
มันเป็นเรื่องปกติที่ leopard จะ
อ้าม
เคลื่อนที่ช้า
ตีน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 
ตีตะขาบตีตะขาบยังซ่อมไม่เสร็จยี่
ตีน หนูหนูรู้แล้วตอนนี้หนูรู้แล้วมันมันยิงจุดอ่อนหนูอ่ะ
โอ้ยยา
ทำไมมันเล็งได้ตีนนะคาบหนูอ่ะพี่เกิก
มันทำให้เป็นเป้าง่ายไง เค หนึ่ง เอส แล้วไม่ออกไป <laughs> เกาะหนาเนี่ย
หนูหนูหนูเจอมันหนูเจอหนูเจอมันอยู่ตรงนี้
ความทนทานก็เหลือเฟือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยรถถังฝรั่งเศสเกาะหนาอยู่
ใคร
ไอ้พวก ไอ้พวกที่เทนเทนเห็นอะเป็นรถถังฝรั่งเศสทั้งนั้นเลย ขนาดพี่ยังยิงไม่เข้าเลยเนี่ย ซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกไว้ ป่านนี้เพื่อนยิงกันตาย
เดี๋ยวปรับลูกกระสุนไปเจาะเกาะแบบ
โอ๊ย เฮ้ยพี่มีจอกองหัวผสมแบบแข็งอยู่นี่ว่ะ
อันนี้เจาะเกาะไงอะพี่เกิดพี่เกิดอันนี้เจาะเกาะ
โอ้ย เดี๋ยวแป๊บเข้า support ให้ตอนนี้เราเป็นสายป่วน
พี่เกิดอันนี้เจาะเกาะอะไรอะพี่เกิด
ไม่รู้นะ ก็เป็นจอเกาะธรรมดาแหละ เนี่ยนะ
โอเคมารู้หนูอีกแล้วเด็กปีด
นี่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 
อ่าเพื่อนจะตายไม่ได้นะครับคุณตายผมจะ
เฮ้ย อู้จจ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 
คตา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 
เอ้ยเควิน
เจาะเข้า
อ้าวยิงตาโดนยิงพังไปเรียบร้อย
ตาย
อะไร เอ อาร์ แอล วี สาม วี สามเก้ายามิคาด
แต่อย่างหนูแต่อย่างน้อยหนูก็เป็นพระเอกเพราะอะไรวะ
อุ้ยเหรอ
เมื่อกี้หนูใช้จอกเกาะเขามันมันเป็นยานพิฆาตใช่ไหม
มันชนอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย
มันเป็นยานพิฆาตใช่ไหม
ใช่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 โอเค เรียบร้อยแล้ว
แต่แต่เมื่อกี้หนูไม่เห็นเกาะอะไรมันเลยนะ
นี่ไงซักรถเห็น
พี่เกิดหนูไม่เห็นเกาะอะไรมันเลยหนูใช้หนู
ใจเย็นจอเกาะมันเป็นจอเกาะหัวผสม
เออ โอ้โห
โอเค leopard รอดไปมาดู เค วี สองมัจจุราชบ้าง
เออไม่มีน้ำมันหนูไม่มีเลยโอ้
อันนี้คือ tier สูงสุดจากน้องนะของเพราะน้องเป็นแค่เฉชิวหนึ่งนะ อันนี้จะเน้น tier สูงสุดไว้ก่อนเพื่อเน้นการป้องกัน
ถ้าเกิดถ้าพวกเราได้รับดีเด่นคือมันจะขึ้นมาตรงไหน
ประมาณนั้นโอเค
ขึ้นมาตรงไหนอะ
ไม่รู้สิ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองแหละโอเค เค วี สอง มัจจุราชตอนนี้พร้อมแล้ว ชอบเรียกว่ามัจจุราชนะ
ทำไมมันมีอะไรอีก
กดที่อื่นก่อน เดี๋ยวครับ เค วี สอง มัจจุราชรอจนน้ำมันเกือบหมดถังแล้ว
อยากได้ อยากได้อยากได้เฮียโคตรเพล
ก่อนที่คลิปมันจะยาวเกินไป
โอเคมาเริ่มอ่ะ
ก็เป็นเฉยชิวเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมนั่นแหละไม่มีรถถังคันอื่นแล้วอ่ะ
นี่ ดูจากรูปร่างก็ยังเป็น เค วี สอง ปกติแต่ว่า
อัปเกรด
จากที่เราลองทำใส่ลายพรางดูแล้วเนี่ยมันเป็น เค วี สอง มัจจุราช ชอบเรียก เค วี สอง มัจจุราชนะ
ถ้าได้เสี่ยวชิวเจ็ดเมื่อไหร่พวกเองเตรียมตัวตายไม่ได้เลย
แต่ อีพวกลุมยิงนี่สิไอประเภทลุมยิงนี่สิ
แต่เดี๋ยวกูบวชให้หมดแม่ง เคยเคยเจอเหตุการณ์หนึ่ง คือมีคนเดียวใช่ไหมพวกมันมีสี่คน
และยิงกวาดเรียบหมดทั้งแมปเลย
ใช่ นั่นแหละ
โอ้โหทำไม เค วี สองเยอะจังวะ
คันคันเดียวสู้สี่คันใครใครว่ารอด ทุกคนคิดว่าใครรอด
ไม่รู้
คันเดียวรอด
คันเดียวรอด
เออ
อยากจะบอกว่า
อีกสี่คันมันทำอะไรวะ มันยิงลูกไม่โดนชนะเลย
เดี๋ยวไอ้ เค วี สอง คันนี้ <laughs> ทำไมมันติดปืนเล็ก
เลือก
อะไร
หนูใช้เป็นแบบทะเลทรายทำไมปืนหนูยาวเนี่ยว่าจริงแล้วปืนในด้านล่างเอาไว้ทำอะไรนี่
ไอ้ทะเล ไม่รู้เลยเอาไว้แต่งมั้งไอ้ เค วี สอง คันนั้นมันไม่ขยับเนี้ย
มันควรจะยิงได้สองนัดใช่ไหมมันควรจะยิงได้สองนัด
เออ ปืนด้านล่างเอาไว้ต่อต้านคนเฉยๆมั้งหรือไม่ก็ต่อต้านในพวกแบบเอ่อพวกอาวุธที่ยิงได้อยู่แล้ว
เอาไว้ต่อต้านรถมากกว่า
เค วี สอง ก็เหมือนเดิมโหลดกระสุนช้า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนอกจาก
ก็ วันฮาโลวีนหรือไงฮะ
จะยิงหัวแล้ว
มันพลาดมานานแล้วนะเฮ้ย
ติดตะเกียงไว้ เค วี สอง วะ
มันคาด
เค วี สอง เค วี สอง เควี
โอ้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 ลบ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 
สอง เค วี สอง เควี สองเค วี สอง โอ้ มันไม่ได้ยิง <laughs> มันไม่ได้ยิงเจาะเกาะใส่
จากเจ็ดร้อยกลายเป็นสามร้อยห้าสิบห้า
เฮ้ยไอ้ เค วี สอง มานี่
ไอ้บ้า เองก็น่ายิงคนเลือดน้อยๆหน่อยบ้าเนี่ย
ไปซะแล้ว
โอเคตัวเตรียมตัวตายไปได้เลยพี่เกิกบาย
เดี๋ยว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 
บายพี่เกิก
อ้าวโธ่
พี่เกิกบาย มันลงยิงแล้ว
เฮ้ย ทำไมพังคันแรกล่ะ
มันลงยิง พี่เกิกไอ้ด้านภูภูเขามันคืบเลยว่ะ
เฮ้ยบ้านใครปล่อยควายปล่อย <laughs> ปล่อยควายมาตอนนี้วะมันมาเป็นฝูงเลยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังโหลดกระสุนอยู่ ไม่แน่ใจว่าขึ้นเป็น เค วี สอง มัจจุราชจริงโอ้มันยิงไม่ได้วะ
กูจะจำชื่อมึงไว้
เฮ้ย ทำไมทำไมโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจุดก่อนหาจุดหาจุด
วันไหนไม่ใช่
นี่ใช่ไหม อัดหน้ามันเลย
นี่ถูกทำลายโดย
โอ้ไม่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  เค วี สองมัจจุราชจะไม่ยอมพังไม่เอาไม่เอา
โดย รถ
ไปไกลๆหยุด
ไอ้คันนั้นแหละมันทำลายหนูคือมันแย่งยิงคือไงวะ เควิซ่องยิงหนูปุ๊บมันไปนะอืมเลือดน้อยใช่ไหมบ้าบ้าบ้า
อืม ไม่รู้ดิ
เด็กเป็ดฆ่ามันนะ
เวละกัน
ฆ่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เค วี สอง พี่ เค วี สอง มัจจุราชไม่ใช่
เจ็ด
เค วี สอง คันนั้น ไปดูพี่ก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูอยู่เนี่ย
มันน่าไม่ใช่คันพี่
อ้าวเหรอ ทำไมลายลายลายโคตรเหมือนเลยอ่ะ
ของพี่ เควีสอง อีกคันหนึ่ง โอ้โห เข้าใจหน่อย KV สอง ยิงไม่แม่น
เควี
รอ
สี่ เอ็ม สี่ อะไร
ต้องรอมันยิงต้องรอมันยิง
นี่นี่น้ำจะท่วมรถถังเนี่ย
เฮ้ยอย่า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 
น้ำท่วม
มันไม่ท่วมมันแค่ยังไงอะมันมันลงไปในน้ำนะแต่มันยังไม่ถึงขั้นจม เน็ตเน็ต โอ้ยอินเทอร์เน็ตบ้าจริงๆโอเคแต่ก็ถือว่าชนะยิงเล่นก่อนดิ้นนัดหนึ่ง
ต้นมะพร้าวล้มเลย
<laughs> ตัวมะพร้าวล้ม <laughs> บอกเลยว่า KV สอง นี่อานุภาพสูงจริงจ้ะ
ทำไมตูถูกทำลายคนแรกเลยวะ ถามหน่อยพวกเองจะไม่ให้ข้าเล่นหน่อยเหรอ
เอาเถอะน่า
เดี๋ยวไอ้นั่นมันอยู่ไหน
เอ้ยเอ้ย
จะฆ่ามึง
ไม่ได้เปิดไลน์มากี่วันแล้วนี่ติ้งตองติ้งตองติ้งตองตลอดเลย อ๋ออ๋อหนักละหนักละหนักละ โอเคเอาเป็นว่าไม่ต้องสนใจนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ World of Tank นะครับ ใครดูครั้งนี้แล้วสนุกนะครับก็ถ้าอยากจะให้ผมเล่นอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้ายังไม่มีคำคอมเมนต์หรืออะไรแต่อย่างใดผมก็จะยังไม่เล่นครั้งต่อไปนะครับ โอเคฮะเป็นไงบ้างฮะน้องผมนี่พูดเหนือได้ใจจริงๆเลย <laughs> ผมชอบตรงที่น้องพูดเหนือนะฮะใครชอบตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่อัปโหลดนะครับอ่ะละและสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ